โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ ก็เราอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Horror Story นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวสยองขวัญฮะ มี Slender Man โอ้ Smile Dog จาก Creepypasta ก็มาด้วยฮะ แล้วก็ Pennywise ฮะ แล้วก็คุณครูบาวดี้ แล้วก็พิกกี้อะฮะ มา งั้นเรามาดูใครก่อนดี เอาบาวดี้ก่อนแล้วกันนะ ไปดูกัน เออ นี่ไง เอาละ คลาสกำลังจะเริ่มแล้วนะ โอเค คนนี้ฮะบอกว่า ฉันต้องอ่านหนังสือคืนนี้ คนนี้บอกว่า โอ้ วิชาง่ายจะตาย ฉันจะไปเล่น Bloxburg ที่บ้านคืนนี้ดีกว่า เล่นเกมฮะ ไม่ยอมอ่านหนังสือ โอเค นี่ไง เล่นเกม Bloxburg อยู่ฮะ เล่นเกม Bloxburg สนุกจังเลยนะฮะ เออ ใช่ใช่ โอเค ฉันต้องรีบอ่านหนังสือ เพราะว่าพรุ่งนี้มีสอบ อ้าว อ๋อ พรุ่งนี้มีสอบนะฮะท่านผู้ชม อันนี้ไงสอบละ โอเค ฉันต้องทำได้ ฉันต้องสอบไม่ตก ฉันต้องไม่ให้สอบตกนะฮะ คนนี้ ฉันไม่ได้อ่านหนังสือแล้วฉันก็ไม่แคร์ด้วย โอ้โห <laughs> ไม่อ่านหนังสือแล้วก็ไม่แคร์ฮะ ขอบคุณสำหรับการสอบนะ เสร็จแล้วค่ะ คนนี้เสร็จแล้วฮะ ขอบคุณสำหรับการสอบ เวลาหมดแล้วฮะ คนนี้สอบไม่ทันฮะ คนนี้สอบไม่ทัน คนที่เล่นเกมอะฮะ เสียงตกใจหมด ฉันสอบไม่ทันเลยเนี่ย คุณครูบอดี้บอกว่า 4 บวก 5 ลบ 2 คูณ 11 ลบ 40 ได้เท่าไหร่ คนนี้ฮะ 34 อ้า ตกใจหมด ครูตีเลยฮะ โอ้โห คำตอบไม่ใช่ 34 เยี่ยมฮะ อันนี้ โอ้ไม่นะ คุณครูบอดี้ฆ่าเพื่อนของฉัน โอเค ต่อไป อะไรดี เอา Slender Man แล้วกัน เฮ้ เขาบอกว่า ถ้าเกิด ไปป่าตอนตี 3จะเจอกับ Slender Man นะฮะโอ้จริงเหรอ จริงเหรอ มันเจ๋งมากเลย งั้นเราไปขอแม่ก่อนนะ เขียไปขอแม่ แม่ขอไป ป่าตอนตี 3ได้ไหม แม่บอกว่า ไม่ เดี๋ยวก็หลงทางหรอกฮะหลงทางแน่นอน ขอโทษนะ แม่ไม่ให้ไปน่ะ โอเค โอเค งั้นก็แอบไปสิ ตอนตี 3น่ะ รอให้แม่ของเธอหลับก่อน โอเคฮะ เธอจะบ้าเหรอ จะแอบไปเลยนะ เธอจะแอบไปเนี่ยนะ นะฮะ คนนี้บอก เอาเถอะนะ คุณแม่มาฮะ เป็นยังไงบ้างสาวๆ ไม่มี โอ้ เพื่อนของฉัน ไม่มีอะไรน่ะ แค่พูดหลอกๆกันเฉยๆ เพื่อนแกล้งฮะ เพื่อนแกล้งหยอก โอเค งั้นขอให้สนุกแล้วกัน เอาละฮะ ตี 3ฮะ ตี 3แล้ว มา Slender Man ฮะ โอเค งั้นเราไปกันเถอะ ตามฉันมาเลย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันอยากจะกลับบ้านแล้วแหละ เฮ้ ฉันมีดาบคันตนะนะ ฉันก็ไม่ค่อยจะอยากใช้มันด้วย เอ๊ะ นั่นมันเสียงอะไร เสียงนี้นี่มัน อ๋อ ไม่มีเสียง แต่ว่า Slender Man ฮะ โอ้ Slender Man ครับ สูทพี่นี่มันเรียบมากเลย สูท แขนยาวด้วย คือตัดสูทให้แขนยาวใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ฆ่าตายฮะ ไป แม่กำลังนั่งดูข่าวฮะ ลูกตายฮะ ผู้หญิงสองคน ตายในป่า โอเค ต่อไป เอาอะไรดี เอาคุณยายก่อนแล้วกัน ยายแกนี่ โอเค เราจะไปคุณบ้านคุณยายกันนะ รีบๆเร็ว โอเคฮะ นะ โอเค รีบๆ เดี๋ยวไปสายหรอก โอเค งั้น โอเค สาวๆ ฉันรู้ว่าพวกเธอน่าจะไม่พอใจน่ะ แต่ว่าฉันต้องทำงาน โอ้ฝากสาวๆไปบ้านคุณยายนะ นี่บ้านคุณยาย ขอโทษนะคะแม่ ขอโทษนะ ที่มาสายน่ะ คุณยายว่าไง มาสายอีกแล้วเหรอ โอ้ ฉันเบื่อจังเลยการมาสายน่ะ มาเล่นซ่อนแอบกัน โอ้โห มาถึงเล่นซ่อนแอบเลยเหรอ เอาจริงอะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
การนับนะฮะ เนี่ยเด็กๆ เด็กๆ รีบวิ่งฮะ รีบ รีบกรีดร้อง คุณยายมาแล้ว เด็กๆ อยู่ไหนกันนะฮะ ตกใจหมด <laughs> อ่าฮะหัวเราะฮะ ก็ฉันเจอแล้ว เจอเด็กๆ โอเค เขาบอกว่า คุณแม่ฮะ บอกว่า สาวๆ ไปบ้านคุณยายดีไหม เด็กบอกดีดีค่ะ เด็กบอกดีดีจะมีการติดขัดด้วยนะ คือ น่าจะกลัวกันไง อะไรต่อดี Smile Dog เอาตัวตลกดีกว่า คุณแม่ หนูยิงปืนชนะด้วยแหละ ได้ตุ๊กตาด้วย คุณแม่บอกดีมากเลย งั้นกลับบ้านกันเถอะ ได้เวลานอนแล้ว หลับเฮ้อมีตัวตลกอ๋อตุ๊กตาตัวตลก เฮ้ย ตุ๊กตาตัวตลกลุกขึ้นมา ตื่นฮะ เด็กตื่น อ้าร้องอ้าโคตรตกใจเลย jump scare น่ะ ลูกรักเกิดอะไรขึ้น เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสองรอบแล้ว โอ้โห เรื่องราว ไปเอา Smile Dog กันฮะ Creepypasta ยาวมากเลย อ๋อ แสดงว่า อันนี้คือหมาที่ยิ้มใช่ไหมอ่า โอเค ผมว่าไม่เอา Smile Dog ดีกว่า งั้นคลิปนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ โอเค